Corolla Cross เข้าใหม่ปี 2021 แบตรับประกันยังเหลืออีกตั้งหลายปีค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ค่ะใครสนใจนะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆสีเทาณเดชน์สวยๆของเราค่ะ Toyota Corolla Cross 1.8 ตัว Hybrid Premium ปี 2021 ราคาดีๆเลย 779 เท่านั้นเองใช้งานเพียง 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นใครสนใจคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยรถมีรับประกันตัวแบตนะคะยังรับประกันอยู่ประมาณ 8 ปีแล้วก็นะคะตัวของเครื่องยนต์ค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของไฮบริดยังเหลืออีกประมาณ 2 ปีใครสนใจนะดูคลิปเต็มให้จบแล้วรีบทักเข้ามาได้เลยคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองสนใจสอบถามรายละเอียดทักตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะเริ่มต้นนะคะก็สวยแล้วเรามาดูสภาพแล้วดูคลิปเต็มให้จบแล้วรีบทักมาได้เลยบอกเลยสวยๆแบบนี้มีแค่คันเดียวนะคะดูคลิปให้จบจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือ2เกรด A วันนี้มีรถสวยๆหรูๆมาให้ดูนะคะมาให้ชมเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าตามหากันเยอะมากกับไฮบริดคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Cross ค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ปี 2021 ใช้งานเพียง 64,000 กิโลเมตรเท่านั้นราคาโคตรดี 779,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ประมาณ 13,000 บาทเท่านั้นเองสนใจนะคะพี่ๆดูสภาพให้สวยดูสภาพเต็มๆดูความสวยของน้องให้อิ่มแล้วทักเข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะภายนอกภายในนะบอกเลยไม่ต้องห่วงคันนี้หั่นราคาจากป้ายแดงลงมาประมาณ 600,000 บาทนะคะซึ่งรถยังมี warranty ในเรื่องของการดูแลแบตเตอรี่และระบบไฮบริดของเขาบอกเลยว่าคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยเครดิตดีประวัติดีไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรบัตรประชาชนใบเดียวนะสามารถ ซื้อรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยไม่โกหกไม่หลอกและไม่จกตาลูกค้าอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนขอให้อยู่ในประเทศไทยค่ะพี่ขาสามารถซื้อได้ซึ่งถ้ามีลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาตินะคะคุยกันหลังบ้านบอกเลยที่ไหนซื้อไม่ได้ที่นี่ซื้อได้ค่ะขอแค่มีเอกสารที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะแต่ก็ขอคนไทยที่เป็นสัญชาติไทยมาเซ็นรับรองให้ด้วยอีกหนึ่งท่านเท่านั้นเองสำหรับต่างชาตินะคะอันนี้แจ้งไว้เพราะว่ามีลูกค้าค่อนข้างที่จะถามเข้ามาเยอะนะคะเริ่มต้นนะคะมาดูสภาพภายนอกกันก่อนดีกว่าพี่ๆขาในส่วนของไฟด้านหน้านะคะเส้นสายนะคะสีฟ้าแบบนี้นะคะบ่งบอกเลยโลโก้ไฮบริดแน่นอน 100% พี่ๆขาเบ้าไฟนะคะไม่มี รอยแตกรายงารอยร้าวนะคะหรือคราบไอน้ำใดๆทั้งสิ้นเหลี่ยมสีคมนะคะเป็นสีเทาณเดชน์นะสีนี้นะคะเราเรียกกันแบบบ้านๆนะคะตามภาษาของเรานะคะเรียกง่ายๆว่าสีเทาณเดชน์ซึ่งสีนี้เป็นสีเปิดตัวของเขานะคะ Corolla Cross ออกมาใหม่สีนี้เป็นสีเปิดตัวเลยบอกเลยได้รับความนิยมมากๆออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ1 ล้าน 100,000 1,200,000นะคะ รุ่นนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วพี่ดูนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าแบบ VIP พร้อมโลโก้นะคะ Toyota ตัดสีฟ้าแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ระบบไฮบริดแน่นอน 100%ส่วนป้ายทะเบียนค่ะ 3437 เราเปลี่ยนให้นะคะ เป็นกรุงเทพมหานครนะคะ พี่ๆค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแต่ใดแต่อย่างใดนะคะ แล้วนะคะด้านข้างเริ่มมาดูนะคะ รอยต่อระหว่างกันชนค่ะพี่ขาบวกกับซุ้มล้อสวยๆแบบนี้นะคะ รอยต่อระหว่างกันชนแนบชิดสนิทกันอยู่รอดปลอดภัยช่วงล่างแน่นหนึบแน่นอน 100% ซุ้มล้อนะคะ ไม่มีขีดไม่มีข่วนค่ะนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลค่อนข้างดี ตัวยางเป็นยางมิชลินค่ะพี่ๆขาล้อแม็กนะคะ บวกดิสเบรกนะคะคันนี้นะคะล้อแม็กนะคะ ปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยคุมด้วยสี two-tone นะคะแม็กสี two-tone ปัดเงามาสวยๆเลย ตัวยางได้ยางมิชลินนะ รุ่นนี้ได้ยางมิชลินค่อนข้างที่จะ บอกเลยคันนี้ใครได้ไปไม่เสียใจแน่นอนนะคะด้านในนะคะสะอาดนะคะหมดจดไม่มีคราบน้ำมันไม่มีรอยเยิ้มนะคะ ระบบไฮบริดมีบอกชัดเจนค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็นะคะตัวฟิล์มติดมาให้แล้วรอบคันพร้อมด้วยคิ้วกันศาสตร์นะคะด้านบนนะคะหงายท้องไม่มีแน่นอนค่ะพี่ขาเพราะฉะนั้นพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีแน่นอน เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์เราไม่รับนะคะ ที่นี่เราซีเรียสไมล์แท้ด้วยนะคะกรอไมล์นะคะ เราไม่มีเราไม่ทำแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่าอะไรเรามีสคบควบคุมในเรื่องของคุณภาพและราคาของรถด้วยนะคะ ตัวรถนะคะกุญแจเป็นแบบ smart keyless แล้วนะคะ พี่ๆขาแถมยังด้วยระบบไฮบริดเนาะเปิดเข้ามาสภาพด้านในบอกเลยหรูหราโออามากๆรุ่นนี้นะคะ ประตูนะคะ ประตูแท้ๆเลยไม่มีเปลี่ยนมานะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ารอยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรเม็ดอาร์คนะคะ ตัวเม็ดอาร์คแล้วก็นะคะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ไม่ได้มีขยับนะคะซิลิโคนนะคะยังตึงๆเลยนะคะ ประตูอยู่รอดปลอดภัยกระจกบานแท้นะคะของโตโยต้านะคะ ด้านในนะคะ คุมโทนด้วยสีดำตัดกับสีแดงเลือดหมูนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยนะคะ สีแดงๆแบบนี้แดงๆเลือดหมูแดงช้ำนะคะ แดงสวยเลยแดงแบบหรูอ่ะรุ่นนี้นะคะ บอกเลยสภาพด้านในสวยมากหรูมากนะคะ แล้วก็นะคะพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยค่ะ3ก้านนะคะ พี่ขาเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะออปชั่นมีมาครบนะ รุ่นนี้ออปชั่นมีมาครบเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยมีระบบช่วยเบรกมีระบบแบบว่านะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การออกนอกเลนนะคะ มีระบบแจ้งเตือนทุกอย่างระบบเนี่ย ตอนนี้นะไฮบริดนะบอกเลยนะ ที่ได้รับความนิยมนะคะ Corolla Cross เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะดีลูกค้ามาหาเยอะนะคะดูเบาะดูหนังนะคะ ด้านหลังนะคะ เบาะสามารถพับได้ด้วยนะคะพี่ๆขานะคะ สีนะคะเหลี่ยมคมนะคะ เบาะแน่นเบาะตึงแน่นอนสวยแน่นอน แล้วก็ด้านหลังค่ะ ด้านบนค่ะนะคะ สะอาดไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยยันแน่นอน 100%นะคะ สบายใจได้รถที่นี่กุญแจเป็นแบบ push start นะคะปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ push start เหยียบเบรกนี่ เสียงโคตรเงียบคันนี้เสียงโคตรเงียบเลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำสบายใจนะคะ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะคะ เห็นไหมคะสภาพโคตรดีคันนี้นะคะ สภาพดีมากเลยนะ work เลยนะคะ ไมล์ใช้งานค่ะ 64,000 กิโลเมตร ไม่ได้โกหก ไม่ได้จกตา กล้องถอยมีมาให้ครบระบบเซ็นเซอร์มีให้รอบคันค่ะ ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้ค่ะนะคะ ควบคุมโดยนะคะเป็นแอร์แยกนะ แล้วแต่เลยด้านไหนหนาวคนไหนหนาวก็นะคะดีกันเองนะคะ คันนี้แถมเลยเจ้าของเดิมนะคะ มีนะคะ ปูพรมมาให้แล้ว ซึ่งก็เป็นหลักพันอยู่นะ ถ้าไปติดใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะ รุ่นนี้คันนี้นะคะ ซื้อไปนะไม่ต้องห่วงนะคะ มี Apple CarPlay ให้ด้วยรุ่นนี้ นะคะมี Apple CarPlay มาให้แล้วครบๆเลย โอ้โห คันนี้ซื้อไปบอกเลยไม่เสียใจนะ มาดูด้านหลังนิดนึงเบาะด้าน ผู้โดยสารนะคะ ด้านแผงประตูค่ะ สวยๆ คมๆ แบบนี้เลย พี่หาเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะคะ การออกแบบดีไซน์ค่อนข้างที่จะหรูหราอยู่ชอบนะ โดยส่วนตัวเนี่ย โดยส่วนตัวเป็นคนชอบรถอะไรแบบนี้ แล้วก็โอ้โหเสียงเงียบเรื่องความประหยัดนี่ไม่ต้องห่วงเครื่อง1,800ก็จริง แต่ว่าโคตรประหยัดเพราะว่ามี 2 ระบบนะคะ เหมาะกับการใช้งานในเมืองหรือว่าใครที่ชอบเดินทางบ่อยๆนะคะ ใช้รถเยอะๆเดินทางไกลๆคันนี้บอกเลยนะคะ ตอบโจทย์สุดๆนะคะ การ เสาสัญญาณนะคะ ในการรับสัญญาณนะคะ ตัวนี้เป็นแบบครีบฉลามมาให้แล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ เปิดประตูนะคะ ฝาท้ายนะเปิดจากรีโมทตรงนี้ก็ได้ นะอันนี้ปลดล็อกเลย เปิดได้นะคะ เรากดแช่ตรงนี้มันเปิดให้เองเลยนะคะ เปิดให้เองเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยรุ่นนี้นะคะโอ้โหซื้อรถขนาดนี้แล้วพี่ๆขาหิ้วข้าวหิ้วของอยู่นะคะ กดได้เลยนะคะ กดได้เลยไม่ต้องห่วงเลยรุ่นนี้แล้วเรามาดูนะคะ ตัวโช้คนะคะเป็นโช้คที่มาจากโรงงานนะคะ ไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนนะ รุ่นนี้นะคะ กล้องมองหลังมีมาให้ครบเซ็นเซอร์มีมาให้นะคะ ด้านหลังด้านหน้ามีมาให้ครบเลยพี่ๆค่ะสะอาดสะอ้านนะคะ ใช้งานได้แบบว่าคุ้มๆเลยนะคะ เวลาเราจะปิดเนาะนะคะ กดแช่อีกทีหนึ่ง ลงแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหารถแบบนี้นะคะ เห็นแล้วชอบแล้วค่ะ ปรึกษาครอบครัวให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะแล้วทักมาได้เลย มีแค่คันเดียวสภาพสวยๆแบบนี้ไมล์แค่60,000ใช้งานเพียงเท่านี้แล้วก็ไมล์แท้แน่นอน แล้วก็สามารถฟรีดาวน์ได้แบบนี้นะคะ รีบทักมาได้เลยนะคะ อยู่ที่ไหนจังหวัดไหน อยู่ อยู่พื้นที่ใดของประเทศไทยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการเรื่องเอกสารให้ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนเลย ไม่ต้องห่วงรถสไลด์มีให้บริการค่ะนะคะ ประกอบอาชีพอะไรขอแค่มีรายได้ชัดเจนและไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรพี่ขาเรามาคุยกันเลย บัตรประชาชนซื้อได้นะคะ แค่ใบเดียวนะคะ ฟาสรับรถกลับบ้านได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ชอบแล้วรีบทักเข้ามาให้ไวไม่ต้องเกรงใจ เจอคลิปตอนไหนโทรได้ตอนนั้นนะคะ เบอร์ที่ให้ไว้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ เป็นเบอร์ส่วนตัวด้วยนะคะ ติดต่อได้ตลอดนะคะ โทรมาได้ตลอดรับสายได้ตลอดนะคะ พี่คะถ้าฉะนั้นถ้าเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าพี่บอกว่าโอ้โหเห็นแล้วชอบนะคะ แล้วก็ตัดสินใจและอยากได้และรีบจองเข้ามามัดจำเข้ามาค่ะพี่คะ เงินมัดจำนะไม่ต้องห่วงนะคะ เราคืนให้ทุกบาทถ้า กรณีวันที่พี่ๆมารับรถนะคะ แล้วทำแบบเงื่อนไขฟรีดาวน์เงื่อนไขผ่านพี่รับรถเงินมัดจำคืนให้ไม่มีริบไม่มีเก็บนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ฝากอีกหนึ่งช่องอิ๋วกระบะมือ2เพชรยนต์นะคะ ทั้ง 2 ช่องนี้นะคะ รวมรถมือ 2 เกรด A คุณภาพดีที่สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดอย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ